นะครับผม บรรยากาศหดผักหดหญ้ากันนะครับ บรรยากาศรอบค่ำนะครับ เก็บคลิปบรรยากาศรอบค่ำนะครับ สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันใช่ไหม ตามคลิปนี้มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม กดผักกันแล้วนะครับผม คุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ วันนี้ก็จะใกล้จะค่ำแล้วนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนะท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ก็จะเขาเรียกหดผักกันนะครับผม หดผักหดหญ้ากันนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ นี่ก็พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับผม กดตลอดนะครับผม คุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม มาติดตามคลิปนี้ มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มาคอมเมนต์ ที่มาดูคลิปนะครับ ไปดูคลิปย้อนหลัง เข้ามาดูไลฟ์สดกันนะครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เข้ามาดูคลิปให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับผม ก็คือเก็บบรรยากาศคลิปรอบค่ำนะครับ ก็จะค่ำแล้วนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุย ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ตอนนี้ก็หดผักหดหญ้ากันแล้วเรียบร้อยเลยนะครับ การรอบค่ำกันนะครับ ใกล้จะค่ำแล้วนะครับผม พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับผม คลิปสวัสดีเลยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่ยังอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งนะครับผมจากช่องโจ้สายลุยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับผม บรรยากาศขุดผักนะครับ ขุดผักหวานนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับ คุณ FC ทางบ้านน่ารัก ทำมากันเลยนะครับ ท่านที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ทั้งนั้นก็บ่หิวหดจักเถอะนี่
หือ
ทั้งนั้นก็บ่หิวหดจักเถอะ แต่กกใหญ่กกน้อยทั้งนั้น
ต้องไปหิ้วหดอยู่นี่แหละ
บ่ได้มีสายเที่ยวหดมันสาย
ขอบคุณพ่อพ่อแม่นะครับผม ขอบคุณ FC ทางบ้านด้านล่างทุกท่านทุกคนนะครับ วันที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้มา กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งนะครับผม เดี๋ยวเราไปพบกับประวัติทางหน้าบ้านกันต่อนะครับผม ติดตามคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีเจ้านะเจ้า สวัสดีแล สวัสดี FC ทางบ้านนั้นทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันใช่ไหม ตอนคลิปนี้มากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ไปตักน้ำหดผักหวานกันนะครับผม หดผักหดหญ้าต่อนะครับผม FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ วันนี้มาติดตามคลิปนี้ที่มา กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยครับผม ที่มาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยที่นะครับผม ที่มา กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็หดผักหดหญ้านะครับ หดผักหวานกันนะครับผม หดผักหวานกันนะครับ คุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม จากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ ที่มาติดตามที่มาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาหดกบผักหวานกันต่อนะครับผม ดูบรรยากาศคลิปแล้วกันนะครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จากช่องโจ้สายลุยนะครับผม หดต้นผักหวานกันนะครับ คุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ขอบคุณ FC ทางบ้านนาราทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มากดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม มาดูคลิป เรามาดูไลฟ์สดกันด้วยครับ ที่ติดตามคลิปช่องโจ้สายลุยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนาราทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกันที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม พามาติดตามคลิป พามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับ ขอให้โจ้สายลุยคนติดตามเยอะๆ นะครับผม ขอบคุณ FC ที่ต่างประเทศ FC ที่เข้ามาใหม่กันด้วยนะครับผม ที่อยู่ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็หดกบผักหวานนะครับผม หดผักหดหญ้ากันนะครับผม บรรยากาศเก็บคลิปรอบค่ำรอบแลงอยู่บ้านนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนาราทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ คุณพ่อพ่อแม่ FC ที่อยู่น่ารักที่อยู่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหดเหลือสองต้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปหดผักหวาน หดผักหดหญ้ากันต่อนะครับ ขอบคุณ มากดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม จากช่องโจ้สายลุยนะครับผม เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณ FC ทางบ้านกันน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาตามคลิปนี้กันนะ ที่มากดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันนะครับผม จากช่องโจ้สายลุยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้าน ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ